โลกการลงทุนได้เปลี่ยนไปแล้ว ผม อหมี มาเรียนรู้และเทรดกับผมสิครับ
สวัสดีนักลงทุน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทรดทองต้องรู้ประจำวันที่ 5 เดือนพฤษภาคม ในวันนี้เราอยู่กับอาจารย์พี่หมีเช่นเคยนะครับ ผู้ที่จะมาแชร์มุมมองข่าวสารและเทคนิคครับผม สวัสดีอาจารย์พี่หมีครับ
สวัสดีครับคุณเปาครับ
วันนี้มุมมองทองคำเป็นยังไงบ้างครับพี่จะมีการปรับตัวขึ้นได้หรือเปล่าครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ดูเหมือนว่าจะมีการปรับตัวเกือบจะถึง 1,800 แล้วนะ แล้วก็มีการโดนเทขายลงมาซะก่อนครับ หลายๆ คนก็คงจะอยากทราบตรงนี้เหมือนกันครับ
ครับผมก็เมื่อวานจริงๆอ่ะถ้าไม่มีข่าวสารนะในทางเทคนิคอาจจะบินขึ้นไปเลยก็ได้นะครับอาจจะขึ้นไปถึง 1,800 ทะลุขึ้นไปเลยก็ได้แต่นี่ด้วยความที่ว่าจังหวะมีคุณเจเน็ตเยเลนนะรัฐมนตรีกระทรวงการคลังออกมาพูดนะครับเกี่ยวกับคอมเมนต์ว่าควรจะต้องขึ้นดอกเบี้ยให้เร็วขึ้นเพราะว่ามันหยุดความร้อนแรงในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับดูพูดง่ายว่า อันนี้เป็นนิสัยเดิมของคุณเจเน็ตเยเลนอยู่แล้วเน้นนโยบายดอกเบี้ยการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ซึ่งขัดย้อนแย้งกับผู้ที่เป็นผู้ว่าธนาคารกลางคนปัจจุบันก็คือคุณพาวเวลนะครับที่ไม่เห็นด้วยกับการที่ขึ้นดอกเบี้ยในช่วงนี้แต่ด้วยความที่ว่าตลาดเล่นเก็งในเรื่องของ คำพูดของบุคคลที่น่าเชื่อถือนะครับก็เลยกลายเป็นว่าเลยชิงโดนชิงเทขายลงมา US แข็งค่าทองร่วงลงมาได้ในช่วงที่ประกาศประมาณ1ชั่วโมงช่วงตอนกลางคืนที่เมื่อวานที่ผ่านมานะครับ หลังจากนั้นตลาดก็ไม่ได้เล่นเก็งข่าวอะไรกันอีกเลยแม้กระทั่งเปิดตลาดเอเชียในวันนี้ตลาดก็ไม่ได้ขานรับในส่วนของคำพูดของเจเน็ตเยเลนแล้วนะครับก็คือกลายว่าตอนนี้น่าจะเอ็นเอียงเข้าสู่ในโหมดปกติแล้วนะครับในวันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ การประกาศผลในรายงานตัวเลขของ ADP Non-Farm นะครับที่คาดการณ์ว่าจะออกมาดีมากนะครับดีมากเลยซึ่งส่งผล ถ้าเป็นในเรื่องของการเล่นเก็งข่าวก่อนเนี่ยอาจจะทำให้ทองเนี่ยมีช่วงบ่ายเนี่ยอาจจะโดนเทขายลงได้นะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ถ้ากลางวันถ้าเราเป็น aggressive พอเราจะเล่น ตามข่าวลือของข่าวนะครับก็ชิงเล่น sell สั้นๆลงมาได้นะครับเล่นมาก่อนได้แต่ควรปิดทำกำไรก่อนที่ข่าวจะประกาศคือเวลา 1:15 น.เวลาบ้านเรานะครับแต่ถ้าเกิดท่านใดไม่อยากเล่นสวนในเรื่องของเทรนนะครับก็รอย่อลงมาก็ได้หรือรอช่วงข่าวผ่านไปแล้วนะครับ และรอพิจารณาแถว 1,771 ตรงนี้แล้วกันนะเป็นจุดเสี่ยง buy ขึ้นมารับ buy ที่ดีที่สุดแล้วตรงนี้นะครับผมคิดว่าฝั่ง buy ยังคงดูดีกว่านะครับเราเข้าแล้ว stop loss เราอาจจะตั้งอยู่ที่ 1,760 ก็ได้นะครับตรงนี้จะเป็นจุดที่ cut loss ประมาณ 10 กว่าเหรียญนะครับผมมองแล้วว่าเป็นจุดที่ใช้ได้เลยนะครับส่วนด้านทำกำไรเนี่ย take profit สามารถเลือกพิจารณาปิดได้เลยครับอาจจะปิดก่อน high เดิมเมื่อวานก็ได้ 1,798 นะครับผมในมุมมองของทองผมมองเอียงๆยังเป็นขึ้นอยู่แต่เพียงแต่ว่าร้อยพ้นช่วงข่าวตอนทุ่ม 15ก่อนละกันครับ
โอเคครับผมถ้าอย่างนั้นคือมุมมองทางเทคนิคเป็นยังไงบ้างครับผมวันนี้มีแนวรับแนวต้านตรงไหนดีครับ
แนวต้านแนวรับนะครับในส่วนของทางเทคนิคนะครับวันนี้ผมจะให้ทองกรอบแนวรับอยู่ที่ประมาณ 1,770 เหรียญนะครับเป็นแนวรับแรกเลยนะครับแต่ผมต้องให้เผื่ออีกแนวรับหนึ่งนะแถวประมาณ 1,764 ตรงนี้จะเป็นแนวรับที่2เผื่อกรณีข่าวมันแรงจริงนะครับแล้วมันจะทะลุแนวรับแรกได้นะครับแต่การทะลุแนวรับแรกผมก็ยังมองเอียงๆว่ายังไม่เสียรูปขาขึ้นนะครับส่วนแนวต้านผมจะให้อยู่แถว 1,791 นะครับจะเป็นแนวต้านในวันนี้ครับกลยุทธ์ก็คือรอย่อเล่นฝั่งบายอย่างเดียวนะครับผม
โอเคครับเรียกได้ว่าชัดเจนมากๆเลยนะครับในวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์พี่หมีด้วยนะครับก็ก่อนจะจากลากันไปนะครับนักลงทุนขออนุญาตฝากประชาสัมพันธ์นะครับท่านใดที่สนใจที่จะเข้าใช้บริการห้องซิก VIP กับอาจารย์พี่หมีนะครับนักลงทุนสามารถที่จะอ่านรายละเอียดเบื้องต้นแอดไลน์มาได้เลยนะครับเพื่อทำการสอบถามเพิ่มเติมแล้วพบกันใหม่ครับทุกท่านสวัสดีครับ